ในการสื่อสารนั้นนอกจากภาษาพูดที่เราได้ใช้พูดออกไปให้กับผู้รับสาร เรายังมีภาษาอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษากาย ภาษากายคืออะไร ภาษากายก็คือการแสดงออกทาง body หรือว่าร่างกายของเรานั่นเอง รวมทั้งการแสดงออกทางสีหน้า เขาเรียกว่า facial expression เพราะฉะนั้นภาษากายโดยทั่วไปหลักๆ เราจะหมายถึง facial expression การแสดงออกทางสีหน้า หรือ body language การแสดงออกทางกาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร และมีความสำคัญไม่น้อยกว่าภาษาพูดที่เราได้ส่งต่อไปให้ผู้รับสารเลยทีเดียว ดังนั้นในการสื่อสารระหว่างผู้ป่วยกับเภสัชกร จึงไม่ใช่เพียงแค่การให้ข้อมูล การให้คำแนะนำ หรือเพียงแค่เป็นการจ่ายยาเท่านั้น แต่การแสดงออกทางภาษากาย ไม่ว่าจะเป็นของเภสัชกรของผู้ป่วย ก็อาจจะส่งผลต่อ outcome ของการรักษาได้ การสื่อสารโดย nonverbal communication หรือภาษากายเกี่ยวข้องกับหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่หลากหลาย การตอบสนองในด้านจิตวิทยา การตอบสนองในด้านความรู้สึกนึกคิด หรือ psychological response และรวมถึง environmental interaction คือปฏิกิริยาต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบตัว ที่สัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เรากำลังสื่อสารด้วย